สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่ 7 กรกฎานะครับพี่น้องเด้อ 2567 ครับพี่น้อง ตัวนี้คือปลาซิวควายครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดเด้อครับเด้อ เบิ่งติละครับ อายุนี่ไวแฮงเด้อครับพี่น้อง ความเติบโตของเขาแค่ 3 สัปดาห์ครับพี่น้อง ส่ำปลาซิวหางแดงแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่ำจะกินนี่ประมาณ 2 เดือนนี่ได้กินแน่นอนเลยครับ เอาไปหมก เอาไปทอดกรอบได้เลยนะครับ แต่ว่าแฮ่งเลี้ยงโดนก็แฮ่งโตใหญ่ไปเรื่อยครับพี่น้อง ส่ำปลาขาวพุ้นเด้อบัดนี้ 2 นิ้วนะครับพี่น้องครับ ติดมอง 2 เซนนะครับ 2 เซนเคิ่งนะครับ แฮ่งเลี้ยงโดนแฮ่งโตใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่กว่าปลาซิวนาทั่วไปของเฮาเองนี่แหละครับเนาะ เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวนี้แค่ 3 สัปดาห์เบิ่งติสิได้เฮ็ดกินละนะครับ เดี๋ยวเบิ่งภาพโดยรวมเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะครับ บ่ได้ใหญ่พอแก้วเด้อครับพี่น้อง เขาโตใหญ่ของเขาเองเด้อครับเด้อ อัปเดตล่าสุดครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่สั่งจองเข้ามากะนะครับ ตามคิวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องที่มัดจำไว้นะครับ ก็คือได้เลยเลยครับพี่น้องครับ นี่ไซส์นี่เป็นจั่งใดครับ ถืกใจบ่ อัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ที่โทรมาสั่งจองมัดจำกันไว้ก็คือนี่ครับ ลูกปลาที่จะพ้อกันอีกเดือนหน้าครับพี่น้อง สิใหญ่ส่ำใด <laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ อัปเดตให้เรื่อยๆว่าพัฒนาการของลูกปลาซิวตั้งแต่เฮาขยายพันธุ์นะครับ เห็นฮอดไข่นะครับ ถ้าผู้ใดติดตามบ่าวฉลาม เห็นตั้งแต่การเตรียมบ่อนะครับ เห็นไข่ออกจากไข่นะครับ ผสมติดเป็นแบบใด แล้วก็พัฒนาการของเขาค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมา นี่คือผลผลิตจากลูกพันธุ์ปลาครับพี่น้อง มันจะเชื่อง แล้วก็กินอาหารเก่ง บ่หลบอาหาร บ่ลัง แล้วก็เจริญเติบโตแบบรวดเร็วครับพี่น้องครับ 2 เดือนนี่อาจจะสามารถนำไปทำอาหารได้นะครับ ไปหมกไปหยังได้ ขยายพันธุ์เองได้นะครับ ตัวนี้บ่แม่นปลาซิวที่ผมเฮ็ดออกมาแล้วมันเป็นหมันเด้อครับ สามารถขยายพันธุ์ได้แบบตามธรรมชาติเลยเด้อครับพี่น้อง พี่น้องสิเลี้ยงเอาหลายส่ำใดก็ได้นะครับ สิเอาไปไว้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่นะครับ โอ้ย ไปเลี้ยงเป็ดนี่ เป็ดแฮ่งไข่ดีเด้อครับ แดงจึ่งขึ่งเด้อครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงกบก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องมีหลายนะครับ เพราะว่าต้นทุนเขาก็แค่กินแค่ฮำอ่อนนะครับ ต้นทุนก็บ่กี่ตังค์เอง นี่คือนะครับ ที่พี่น้องมัดจำนะครับกับบ่าวฉลาม แล้วก็ผมจะนำส่งให้ภายในเดือนหน้านี้เด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อครับ ลูกพันธุ์ปลาของพี่น้องนะครับ อัปเดตให้เห็นทั่วกันเด้อครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจก็ตามคิวแหละครับพี่น้อง นี่คือลูกพันธุ์นะครับ มันจะดีกว่านะครับ แต่ผู้ใดสิเอาแม่พันธุ์ก็ดีคือกันครับ ก็ไปเรียนรู้กันเอาอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติ แต่ตัวนี้มันเป็นปลาที่เฮาเลี้ยงขึ้นมานะครับ ความเติบโตของมันนี่จะถืกพัฒนามานะครับ ให้เลี้ยงอยู่ในน้ำตื้นได้นะครับ น้ำแค่คืบเดียวเลี้ยงเขาใหญ่มาจั่งซี้นะครับ เลี้ยงได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ตักมาจากน้ำคืบหนึ่งจากในกระชังของผมเอง แค่ 3 สัปดาห์ครับพี่น้อง เบิ่งเอาว่ามันใหญ่ส่ำเทียบเท่ากับปลาซิวหางแดงแล้ว ถ้าลงบ่อดินบ่ต้องพูดถึงครับ บ่อปูนเลี้ยงได้นะครับ มันจะใหญ่เร็วแฮงนะครับ ตัวนี้แค่พื้นที่มันจำกัดอยู่นะครับ เพราะว่าเฮาอนุบาลนะครับ ด้วยจำนวนที่มันหลายนะครับ มันก็จะมีหลุดกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือโครงสร้างเขาจะใหญ่โตเร็วแบบนี้เลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ มาอัปเดตให้เพื่อความมั่นใจของพี่น้องที่มัดจำกันเข้ามาเด้อครับพี่น้อง ได้ทุกคนครับ ส่งถึงหน้าบ่ออย่างแน่นอนครับผม